Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have
เฮ้ยพวกมึงทำงานอันนี้กันยังอ่ะศิลปวิจักรนี่ที่มันเป็นงานเดี่ยวอ่ะเพื่อน เนี่ย มิ้นทำยังทำกันยัง
ยัง
ยังใช่ไหมที่มันส่ง1 กุมภาเนี้ยใช่ไหม
คืออะไรหรอเราไม่รู้เรื่องเลย
เออก็วันนี้เพิ่งสอบเสร็จวันแรกเอ้ยวันสุดท้ายเนาะเพิ่งสอบเสร็จอ่ะ มึงไปคลายเครียดกันปะ
ไปดิเอาอะไร
ไปเล่นอันนั้นอ่ะย้อนวัยเด็กพวกนั้นอ่ะไปเล่นกันไหม
โอเค
พวกมึงเคยเล่นปะสไลเดอร์อ่ะ
เคยเคย
Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me. I'm doing decently, just glad that I can breathe. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed at noon. Couldn't put my phone down. Scrolling patiently. It's all the same to me. Just faces on a screen. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee.
เฮ้ยมึงไอปอเป็นลมมาเร็วมาเร็ว ปอ
เฮ้ยมึงเป็นอะไรมากปะ
ปอ ใครมียาดมบ้างใครมียาดมบ้าง
เขามีเขามีเอาเลยเพื่อน
แกปอปอ ลุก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 
มานี่มึง
ปอปอ
And there's one thing that I need from you.
มิ้นดูเวลา
Can you come through?
ปอปอเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นยัง ปอปอ ลุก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 
ตรงไปนั่งพักตรงนั้น
ไปนั่งพักดีกว่า
เออ เดี๋ยวกูไปเตรียมที่ให้นะ
โอ้
In my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through?
เฮ้ย ไปไหนกันดีวะ แม่งสอบเสร็จ 6 วันแล้ว เครียดชิบหายเลย
ไปไหนอ่ะ
ว่าจะไปหาขับรถแว้นเล่นว่ะ
ที่ไหนอะเพื่อน
สวนสาธารณะ ไอ้ก็แถวนี้เหรอมั้ง ไปด้วยกันไหม สองคนอะ
ไม่ ไม่ ไม่เป็นไรอ่ะ เรานัดกับเพื่อนพวกผู้หญิงไว้แล้วอะ ว่าจะไปวิ่งไปเดินเล่นกัน
โอ้ ติดหญิงเกิน ไปไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ ไม่ไปเลย
งั้น
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
โอเค โอเค
คนละลำ ช่วยแล้ว
มันเจ็บมาก ขยับไม่ได้
ไปเอาไม้เร็ว ใครก็ได้ คนดู
ขา
สวัสดีค่ะ มีเหตุเกิดขึ้นที่สวนสาธารณะ อาคารสถานพยาบาลเกษตรค่ะ มีผู้ป่วยหนึ่งรายค่ะ รถชนกับต้นไม้ค่ะ ไม่รู้สึกค่ะ ขอรถพยาบาลด่วนด้วยนะคะ
ครับผม
อุ้ยดูสิ ตายไหมเนี่ย ไม่ตายค่ะ
กูใกล้แล้ว
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะ
ตาย ตาย ตายเลยค่ะ ไม่รู้ ขา ตัดขา ตัดขา
โอ้ เจ็บ
อย่าขยับนะคะ รอรถ 169 มาค่ะ
ถ่ายรูปไปเลยค่ะ ไป เด็กแว่นขับรถไม่ได้
ถ่ายรูปลงเฟซ ถ่ายรูปลงเฟซ ขยับ ถ่ายเฟซ ถ่ายลงเฟซ
ไม่ครับ
พ่อแม่เขาผิดหวังมาก
ครับผม
ทุ่มละ
โอ้โห ดูสภาพ
ถ่ายลงเฟซ ถ่ายลงเฟซ เดี๋ยวก็ตายแล้วเนี่ย
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead. I got you skinny dipping deep in.
เป็นไรเหรอคะ
เป็นไรไหมครับ
ล้มลงมาเจ็บที่แขนค่ะ
ตรงไหนครับ
ตรงประมาณตรงนี้ค่ะ
เจ็บมากไหมครับ
เจ็บมากเลยค่ะ
ลองขยับแขนได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ เจ็บ เจ็บมากเลยค่ะ
ไปหาไม้มาหน่อย
โอเค เราไปหาไม้หน่อยม่อน
สวัสดีครับ
ใครมีเชือกไหม เออ เดี๋ยวเอาเสื้อนี้
มีคนหกล้มแขนหักครับ อยู่ที่สวนสาธารณะครับ
ในมอ บอกด้วยว่าในมอ
ตรงไหนเหรอ
ข้างล่าง ข้างล่าง
ในมอ
เอาเลย อยู่ในมอ
เรียนต่อได้เลย พูดต่อได้เลย
แล้วก็มัด
ในมอ สวนสาธารณะ
สวัสดีครับ 169 ครับ มีคนหกล้มครับ อยู่สวนสาธารณะในมอเกษตรสกลนครครับ
มัดแน่นๆ เลย
รีบมาเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ
เอ้ย นอนนิ่งๆ นะครับ เดี๋ยวรอรถมานะครับผม
โอเคค่ะ
รถพยาบาลมารับครับ
Every time you move, you're looking like you're dancing. I think that you could have it.
Oh.
Everything you do, I wanna do with you. Don't ever wanna miss you.